มาแล้วดรากอนเซ็ทคำตอบสุดท้ายของการกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยทุกกรณีปลูกอ้อยข้ามแล้งใช้ดรากอนเซ็ทฉีดคุมหญ้าขณะดินแห้งรอฝนทนแล้งคุมหญ้าได้นานกว่าสามเดือนปลูกอ้อยน้ำราดใช้ดรากอนเซ็ทฉีดคุมหญ้าแม้อ้อยจะงอกแล้วก็ปลอดภัยไม่ชะงักการเจริญเติบโตสำหรับอ้อยต่อหลังฝังปุ๋ยคราดล่องใช้ดรากอนเซ็ทฉีดพ่นทับใบอ้อยปลอดภัยคุมหญ้าได้นานหากแปลงอ้อยที่มีวัชพืชงอกแล้วทั้งอ้อยปลูกใหม่และอ้อยต่อสามารถใช้ดรากอนเซ็ทผสมสารฆ่าหญ้าใบแคบเช่นดราก้อนโพสสารฆ่าหญ้าใบกว้างเช่น ดี จี ทู ดี ฉีดพ่นทับใบทั้งคุมและฆ่าหญ้าในการทำงานครั้งเดียวดรากอนเซ็ทผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทดราก้อนสายจำกัดตราม้าทองเท่านั้น สนใจติดต่ออำเภอชัยบาดาลที่ร้านสอเสริมสร้างเกษตรพันธุ์อำเภอสนธิที่ร้านอรุณรัตน์การเกษตรอำเภอศรีเทพอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอบึงสามพันที่ร้านทันทวัฒน์ทุกสาขา